สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธีรพันธ์อัมพรมนักศึกษากศนอำเภอละหานทรายค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านเข้าชมภายในห้องศูนย์รวมข้อมูลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอละหานทรายค่ะ ขอเชิญค่ะ ขอเชิญทำความเคารพในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ ต่อไปขอเชิญทำความเคารพในหลวงรัชกาลที่สิบค่ะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ก็จะมีข้อมูลทั้งแบบออนไลน์และออฟไลน์ค่ะ ข้อมูลแบบออฟไลน์ก็จะเป็นข้อมูลที่ท่านได้เห็นบนผนังห้องนี้เลยค่ะ ส่วนข้อมูลแบบออนไลน์ก็จะมีคอมพิวเตอร์ให้ทุกท่านได้ค้นหาข้อมูลค่ะ ทางนี้นะคะก็จะเป็นเอกสารประกอบค่ะทั้งสามด้านนะคะ ด้านที่หนึ่งด้านบุคลากรค่ะ ด้านที่สองด้านการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพค่ะ ด้านที่สามด้านความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอกค่ะ เอกสารประกอบก็จะอยู่ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เอกสารอันนี้ก็จะเป็นเอกสารด้านบุคลากรนะคะ ก็จะมีเอกสารของผู้อำนวยการคุณครู ส่วนนี้ก็จะเป็นเกียรติบัตรและโล่รางวัลของ ผู้อำนวยการคุณครูและสถานศึกษาค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นโมเดลฐานการเรียนรู้ของเราค่ะ มีทั้งหมดหกฐานค่ะ อยู่ภายในกศนของเราทั้งหมดห้าฐานค่ะ อีกหนึ่งฐานจะอยู่ที่บ้านบุกค่ะตำบลตาจงค่ะ ฐานที่หนึ่งนะคะ ฐานปลูกผักปลอดสารพิษค่ะ ฐานที่สองค่ะ ฐานการทำปุ๋ยหมักรักโลกค่ะ ฐานที่สามค่ะ ฐานการทำเห็ดขอนขาวค่ะ ฐานนี้นะคะเป็นฐานการทำไข่เค็มลาวาค่ะหนูได้เข้าร่วมในการทำด้วยค่ะ วิธีการทำนะคะก็คือจะใช้ดินภูเขาไฟค่ะ น้ำแล้วก็เกลือสมุทรค่ะ มาหมักรวมกันไว้หนึ่งคืนค่ะ แล้วก็เอาไข่เป็ดค่ะ แล้วไข่เป็ดของเรานะคะ ต้องห้ามล้างด้วยค่ะ เพราะว่าถ้าล้างแล้วนะคะ มันจะทำให้ไข่ของเราเสียค่ะ ค่ะ แล้วเราก็เอาดินกับไข่นะคะ เอาดินที่หมักไว้ค่ะมาพอกไข่แล้วก็เอาแกบมาพอกไว้อีกทีหนึ่งค่ะฐานนี้นะคะหนูได้ลองไปทำที่บ้านด้วยค่ะ แล้วก็ เอาให้คนในครอบครัวชิมค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าอร่อยมากค่ะ แล้วหนูก็คิดว่าหนูจะทำขายเร็วๆนี้ด้วยค่ะ ฐานต่อไปนะคะ ฐานที่ห้าค่ะ ฐานนี้จะอยู่ที่ห้องสมุดของเรานะคะ ชื่อฐานว่าการทำสื่อส่งเสริมการอ่านค่ะ ฐานนี้นะคะจะให้นักศึกษาได้ลองทำกันด้วยค่ะ ส่วนฐานที่หกนะคะ ฐานนี้จะอยู่ที่บ้านบุ ตำบลตะจงค่ะ ฐานนี้นะคะเกิดจากที่ชาวบ้านมีปัญหาค่ะ กับการกักเก็บน้ำไว้ไม่ได้ค่ะ ในฤดูฝนค่ะ ชาวบ้านจึงคิดค้นวิธีการที่จะทำให้เก็บน้ำไว้ได้นานค่ะ ก็เลยเกิดมาเป็นฐานธนาคารน้ำใต้ดินค่ะ ทางนี้นะคะก็จะเป็นเอกสารประกอบทั้งสามด้านค่ะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นเกียรติบัตรที่นักศึกษาได้ส่งเข้าร่วมในกิจกรรมต่างๆค่ะ และนี่ก็จะเป็นผลงานที่นักศึกษาได้ส่งเข้าร่วมในกิจกรรมของ ไอ เอฟ เอ ค่ะ เป็นการวาดรูปสัตว์ที่หายากค่ะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นคอมพิวเตอร์ค่ะ ไว้ให้ท่านที่มานะคะ ได้ศึกษาค้นคว้าจากอินเทอร์เน็ตได้เลยค่ะ และนี่ก็เป็น หนังสือในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะนะคะ เกี่ยวกับงานกศนค่ะ ขอขอบคุณที่มาเยี่ยมชมในห้องพ่อค่ะ